ด่วนอัปเดตสภาพอากาศวันนี้ทั่วไทย ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งพร้อมกับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย และจังหวัดตาก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ กาฬสินธุ์ และจังหวัดอุบลราชธานี ภาคกลางก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรสงคราม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราด กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ยะลา และจังหวัดนราธิวาส